เอากินข้าวปากก่อนเอาข้าวปากก่อน ส่งให้ยายเล็กดูสิ อืม อ่า แล้วรู้รสชาติแล้วเออ
ข้าวมื้อแรกของนิสสัน
อืม
ในรอบเก้าเดือน
อืม
อืม
ไม่ต้องส่ง มาแล้ว เริ่มเล่นแล้วไม่ต้องกินแล้ว
เออปล่อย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  ดู กินให้เว้ยเออยอมว่ะยอมกินว่ะ อืม เออมันยอมยอมกินแล้วก่อน เออเดี๋ยวไปถึงนู้นก็ทำกิน
หรือว่าข้าวที่เราซื้อมันเม็ดใหญ่